ปี 2026 นี้ซื้อ Mazda CX-3 หรือ CX-30 Essential รุ่นไหนดี คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ APP SKYACTIV นะครับ จะพาทุกท่านมาเปรียบเทียบรถระหว่างรุ่น CX-3 และ CX-30 เป็นตระกูลใหม่แล้ว Essential นะครับ ปีผลิตใหม่นะครับ บอกเลยใครยังตัดสินใจไม่ได้นะ ว่าอยากได้ SUV ขนาดเริ่มต้นที่เป็น CX-3 หรือ SUV ขนาดกลาง ออปชั่นครบ ส่วนลดจัดเต็มนะครับ ก็ต้องมาทาง CX-30 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าใครอยากขับรถ SUV ของ Mazda นะครับ ก็ต้องตอบโจทย์เลยไม่ว่าจะเป็น CX-3 ที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ เป็นรถ SUV ขนาดเริ่มต้นนะครับ ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีครอบครัวขนาดเล็ก หรือกลุ่มครอบครัวที่อยากจะใช้รถในเมืองดีนะครับ ขับรถออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบรุ่นพี่ใหญ่หน่อย SUV ขนาดกลาง CX-30 บอกเลยตอบโจทย์จริง ๆ นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานก็ดีสมรรถนะดีนะครับ แถมระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยจัดให้เต็มเลยนะครับ เรามาเริ่มที่เรื่องราคากันก่อนเลยนะครับ ราคา CX-3 Essential นะครับ คันที่อยู่ในคลิปนี้คือสีแดงนะครับ ราคานะครับ ตัวเริ่มต้นตัว Prime นะครับ อยู่ที่ 699,000 บาท สีแดงแบบนี้เพิ่มอยู่ที่ 12,000 บาทครับ ส่วน CX-30 Essential นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้น สีแดงแบบนี้นะครับ เพิ่มเงินอยู่ที่ 17,000 บาทครับ ด้านข้าง CX-3 บ้างนะครับ CX-3 นี่เลยมีบังโคลนนะครับ รอบล้อมเป็นแบบสีดำด้านนะครับ เป็นแบบแพ็กเกจแบบนี้เลย มาพร้อมกับล้อ 16 นิ้วนะครับ เพิ่มเติมเลยนะครับ ด้านตรงกระจกนะครับ ซ้ายขวามีไฟเลี้ยวให้แบบนี้เลยครับ ส่วน CX-30 รุ่นท็อปสุดนะครับ ไฟหน้าเป็นระบบ AFS และก็ระบบ HBC นะครับ มีปรับช่วยสูงยกต่ำเลี้ยวตามพวงมาลัยได้เลยนะครับ มากับแพ็กเกจล้อที่เป็นขอบ 18 นิ้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ซุ้มล้อคล้ายๆกับ CX-3 เลยนะครับ เป็นแบบดำเงารอบล้อมตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างมีมาให้นะครับ ระบบ Blind Spot ก็มีให้ แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert จัดให้เต็มเลยครับ ด้านท้ายรถของ CX-3 บ้างนะครับ เปรียบเทียบกันแล้วหมัดต่อหมัดบอกเลยว่าไม่มีใครแพ้กันเลย แต่ถ้าเจ้า CX-3 นะ เสาอากาศด้านบนเป็นแบบครีบฉลามเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ มีมาให้เลยนะครับ เปิดท้ายมาให้ดูหน่อย ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นพวกรถ SUV นะครับ CX-3 เก็บของสัมภาระได้ถือว่าเอาอยู่เลยนะครับ มีม่านกั้นสัมภาระให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของนี่เลย ไฟนะครับด้านหลังนะครับ สามารถเปิดปิดเพิ่มแสงสว่างตอนกลางคืนได้ครับ ส่วน CX-30 บ้างนะครับ ถ้าเห็นด้านบนเนี่ยเสาอากาศครีบฉลามเขาไม่มีนะครับ เขาจะฝังเสาอากาศให้กับตรงที่กระจกด้านหลังแบบเต็มเลยนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้เช่นเดียวกันนี่เลย แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ระบบความปลอดภัยจัดให้เต็มนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้เนาะมีกล้องถอยหลังให้ แล้วก็กล้องเป็น 360 องศาด้วย แล้วก็จุดเด่นของเขาเลยนี่ครับ คลิกเดียวฝาท้ายแบบไฟฟ้าให้ ปรับระดับได้ด้วยนะครับ memory ความสูงได้ ม่านกั้นสัมภาระมีมาให้เช่นเดียวกัน แล้วก็ที่เก็บของลึกๆ จัดให้เต็มนะครับ ขาดไม่ได้เลย CX-30 นะ เปิดมามียางอะไหล่ให้นะครับ มีชุดซ่อมล้ออะไรทุกอย่างให้เลย พร้อมกับซับวูเฟอร์ที่เป็นลำโพง Bose ถึง 12 ตำแหน่งครับ เปิดมาภายในของ CX-3 บ้างนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Prime ภายในเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ 3 ก้านแบบนี้นะครับ มี multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงพวงมาลัยเลยนะครับ หน้าจอภายในนะครับของ CX-3 เนี่ยสามารถกดสัมผัสได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องถอยหลังเนี่ยเดี๋ยวลองกดถอยหลังให้ดูนะครับ จะได้มุมมองที่เป็นกล้องถอยหลังแบบเลนส์กว้างแบบนี้มีเส้นมาตรวัดให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้นะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับก็จะเป็นคอนโซลแบบนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับดำเงา gloss black นะครับ เพิ่มความสปอร์ตเลยนะครับ แอร์ปรับได้แบบสี่ระดับแบบนี้นะครับ แล้วก็มีช่องต่อ USB ให้ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับ มีระบบช่วยนะครับในเรื่องของโหมดสปอร์ตและโหมด normal แล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้ามี auto brake hold ให้นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย Commander Center พร้อม shortcut ต่างๆ สั่งงานตามหน้าจอได้เลยครับ เข้ามาในฝั่งของภายใน CX-30 บ้างนะครับ คันนี้พรีเมียมอยู่แล้วรุ่นท็อปสุดนะครับ มากับเบาะปรับไฟฟ้าได้เนาะ แล้วก็ Memory ตำแหน่งนะครับ ได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะครับ ได้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับ สั่งงานปุ่ม shortcut ต่างๆ มีให้เยอะมากๆนะครับ ปุ่มวิวของกล้อง 360 องศานะครับ i stop อะไรพวกนี้จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เล่นได้ง่ายมากๆนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบหนังนะครับ แล้วก็เป็นแบบใหม่แล้วนะครับ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านแบบเท่มากๆนะครับ มาพร้อมกับระบบ MRCC นะครับที่เป็นระบบความปลอดภัยขับรถตามข้างหน้าได้รักษาระยะห่างได้พร้อมพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะครับ สิ่งสำคัญขาดไม่ได้เลยจะเป็นในส่วนของ Paddle Shift หลังพวงมาลัยนะครับ ลูกค้าสามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีกับหน้าจอ Active Driving Display ด้วยนะครับ เป็นหน้าจอนี่เลยตรงนี้สะท้อนเข้าไปในกระจกนะครับ บ่งบอกสถานะการขี่แล้วก็ระบบความปลอดภัยให้ครับ หน้าจอของเขามีความยาวมากกว่านะครับ เป็นหน้าจอ 8.8 นิ้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบ กล้องนะครับ ถอยหลังจะเป็นกล้อง 360 องศาแบบนี้เลยนะครับ นี่เราจะเห็น top view นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้ มีเส้นมาตรวัดนะครับ เพิ่มความปลอดภัยเวลาเราถอยรถด้วยนะครับ แอร์ของ CX-30 นะครับ จะเป็นแบบ 2 โซนนะครับ Dual Zone เนาะปรับแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ ตัวภายในนะครับคอนโซลจะเป็นแบบ piano black เงาแบบนี้เลยนะครับ มีโหมดสปอร์ตเช่นเดียวกัน โหมด normal นะครับ แล้วก็ Commander Center นะครับ ปุ่มในของเรื่อง Auto Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็จัดให้เต็มอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับในช่วงปี 2026 นี้ใครยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อรถ CX-3D หรือ CX-30D นะครับ อาจจะชมคลิปนี้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจได้เลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ อยากจะทดลองขับนะครับ ติดต่อมาที่ช่อง APP SKYACTIV ให้นะครับ ทางช่องของเราเนี่ยมีบริการจัดรถนะครับ test drive ให้ลูกค้าได้ถึงที่ด้วยนะ แล้วก็บริการนะครับให้ ดูรถตัวจริงนะครับ มาดูในคลังรถเราได้เลย มีรถให้ดูเปรียบเทียบสีตัวจริงกันเลยนะครับ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีรีวิวจัดให้เต็มย้อนไปดูที่ช่อง APP SKYACTIV ได้เลยนะครับ ส่งรถให้ถึงที่ทั่วประเทศ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ทั่วประเทศนะครับ รีวิวจัดให้แน่น ๆ นะครับ ลูกค้า feedback ให้นะครับ การันตีความมั่นใจได้เลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ